รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มีประเทศไหนบ้างในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่สามารถจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างดี มีคุณภาพสูงสุดวันนี้มาดูกันครับ จากรายงานการดำเนินงานและการสำรวจด้านสิ่งแวดล้อมในปี 2563 ที่จัดทำโดย EPI หรือ Environmental Performance Index ที่ได้ทำข้อมูลสรุปสถานะความยั่งยืนของ 180 ประเทศทั่วโลก ทางด้านการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุด โดยประเมินจากความสมบูรณ์ของระบบนิเวศวิทยา และเรื่องสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งปรากฏว่าประเทศไทยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 78 ของโลก จากที่มีการสำรวจทั้งหมด 180 ประเทศทั่วโลก แต่ถ้าเจาะเฉพาะภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ได้มีการสำรวจทั้งหมด 25 ประเทศ ประเทศไทยก็ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับ โดย 10 ประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีผลการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมดีที่สุดประจำปีนี้ เริ่มจากอันดับ 10 อินโดนีเซียได้ 37.8 คะแนน อันดับ 9 ฟิลิปปินส์ได้ 38.4 คะแนน อันดับ 8 ประเทศตองกาได้ 45.1 คะแนน อันดับ 7 ประเทศไทยได้ 45.4 คะแนน อันดับ 6 ประเทศมาเลเซีย 47.9 คะแนน อันดับ 5 บรูไน 94.8 คะแนน อันดับ 4 ไต้หวัน 57.2 คะแนน อันดับ 3 สิงคโปร์ 58.1 คะแนน อันดับ 2 เกาหลีใต้ 66.5 คะแนน ส่วนอันดับที่ 1 เป็นของประเทศญี่ปุ่น คว้าคะแนนสูงสุดทางด้านการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยคะแนน 75.1 คะแนนครับ นั่นแหละครับ สิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ดีมีความสุขของประเทศนั้นๆนะครับ